สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมผ่านช่อง YouTube นาคา channel นะครับคลิปนี้ ก็จะมาลงลาวพัฒนานะครับงวดวันจันทร์ที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ให้ท่านผู้ชมได้รับชมต่อนะครับ หลังจากที่วัน ศุกร์นะครับ ผลลาวพัฒนาออกมานะครับออกมาที่ หนึ่ง สอง หก สาม หนึ่ง สอง หก สาม สี่ เจ็ด นะครับ หนึ่ง สอง หก สาม สี่ เจ็ด สามตัวบนสาม สี่ เจ็ดนะครับสาม สี่ เจ็ดแล้วก็สองตัวล่างหก สามนะครับหก สาม ตัวเลขที่ช่องลงไปให้นะครับที่ผมลงไปให้ก็ มีเป็นชุดวิ่งรูดนะครับวิ่งรูด วิ่งรูดก็เข้าตามปกติที่สามนะครับวันนี้เข้าสาม แต่ตัวตัวจับคู่ใน วิ่งรูดไม่เข้านะครับตัวจับคู่ในสูตรนะครับ คือวิ่งรูดมันต้องรูดทุกตัวแต่ว่าจับคู่ในสูตรนะครับมีใกล้เคียงคือสามแปดนี่แหละนะครับตัวมั่นหมายไว้สามแปด นะครับ สามมาแต่แปดไม่มานะครับวันนี้ไม่มีแปดนะครับ อีกสูตรหนึ่งอีกสูตรหนึ่ง อีกสูตรหนึ่งก็ สูตรนี้ ก็คาดหวังว่าจะมาบนนะครับคาดหวังว่าจะมาบนเลย นะครับ ก็มาทั้งมาทั้งสองสูตรนะครับมาทั้งสองฝั่งก็คือเจ็ดก็มาสามก็มานะครับแต่มันมาคนละที่นะครับสามดันลงไปล่างเจ็ดก็วางไว้หลักหน่วยบนอยู่ก็มาตามหลักอยู่นะครับตัวนี้ มันยังมาไม่เข้าคู่กันอยู่ยังไม่เข้าล็อกวนง่ายนะครับเข้าแบบนี้มาแบบนี้ไม่ดีนะครับ เอฟ ซี ไม่ได้ตังค์นะครับ เลขเข้าสูตรเข้าแต่ว่ามันไม่ได้ตังค์นะครับเพราะว่ามันแยกกันไปบนล่างนะครับ เป็นสูตรเก่านะเป็นสูตรเก่านะครับเป็นสูตรเก่าที่ อ่าที่คิดว่ามันมาแล้วล่ะมันกลับมาผมก็เลยเอามาลงให้เอามาวางไว้ให้นะครับ ก็วันจันทร์ก็จะลงไปให้อีกนะครับในสูตรนี้นะครับคิดว่ามันจะมาแล้วล่ะนะครับ หนึ่ง สอง สามนะครับมีทุกตัวนะครับมีทุกตัว อ่าหนึ่ง สอง สามนี่ แต่มันเป็นสี่นะครับหนึ่ง สองมีสามด้วยนะครับแต่มาเป็นสี่ตรงนี้ที่เดียวนะครับสลับที่เดียวได้เลยนะครับ สลับให้ที่เดียวก็จะโอเคโปะเชะเลยนะครับอันนี้ก็ ลาวพัฒนาของวันศุกร์นะครับของวันศุกร์ก็ได้แค่วิ่งรูดนะครับได้แค่วิ่งรูด ได้แค่วิ่งรูดก็เข้าเป็นปกติอยู่นะครับสำหรับ เอส ซี ที่ ตามวิ่งรูดก็คงจะได้สตังค์นะครับคงได้สตังค์อยู่นะครับส่วนท่านที่จับเฉพาะตัวจับคู่ให้ก็ ต้องขอประทานอภัยนะครับมันไม่เข้าก็คือไม่เข้านะครับ วิ่งรูดนะครับไปต่อวันจันทร์นะครับวิ่งรูด วิ่งรูด วิ่งรูดนะครับ วันออกผลออกที่ หก สาม หก สาม สี่ เจ็ดนะครับ ตัวฝั่งนี้คาดหวังว่าจะมาบนไม่มานะครับ มาเจ็ดตัวที่ขาดไปนี่แหละนะครับเห็นแปดเก้า แปดเก้านี่ว่าแปดเก้าน่าจะมาแปดเก้านะครับ เข้าที่สาม ตัวชนนะครับเข้าที่สามตัวชน ทีนี้วันจันทร์นะครับวิ่งรูดมันได้อะไรเอ่ยนะครับวันจันทร์ วิ่งรูดได้ที่ หก นะครับ วางนี้ได้หก แปด สาม สี่ อีกฝั่งนี้ได้หกเหมือนกันนะครับหก เจ็ด แปด หนึ่งนะครับหก เจ็ด แปด หนึ่ง ตัวชน ตัวชนก็เป็นหก หก กับแปด อ่าหกกับแปดนะครับวันนี้ วิ่งรูดวันจันทร์นะครับได้ที่ หก กับแปดนะครับ อาจะจับวิ่งรูดให้ดูสำหรับ เอฟ ซี ที่จับวิ่งรูดไม่เป็นนะครับว่าวิ่งรูดจับอย่างไรนะครับ รูดหกก่อนนะครับรูดหก ก็จะได้หก ศูนย์ หก หนึ่ง หก สอง หก สาม หก สี่ หก ห้า หก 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 เจ็ด หก แปด หก เก้า แปดทีนี้ ก็จะได้ แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สาม แปด สี่ แปด ห้า แปด หก แปด เจ็ด แปด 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 เก้าอ่าอันนี้คือวิ่งรูดนะครับ มันจะได้ยี่สิบตัว ถ้าตัดตัวซ้ำกันก็จะเหลือสิบเก้าตัวนะครับ พอแปด หก หก แปดเป็นตัวซ้ำ นะครับ ก็มีทั้งเบิ้ลด้วยนะครับมีเบิ้ลมีหามอะไรด้วยอยู่ที่ครบนะครับทีนี้ ตัววิ่งรูดในสูตรนะครับในสูตรที่จะไปจับวิ่งรูดนะครับตัวที่ผมจับให้ประจำคือสูตรพวกนี้นะครับว่าเอามาจับกันเองนะครับเอาวิ่งรูดมาจับกันเองมันก็เข้าอยู่บ่อยๆนะครับมันเพิ่งหลุดมา นี่ มันเพิ่งหลุดมาอ่างวดนี้ไม่ได้ งวดนี้ไม่ได้งวดนี้มันเพิ่งหลุดมานะครับ ให้มันกลับเข้าไปเข้าอีกก่อนนะครับ เราค่อยจะตามแบบเน้นเน้นมันนะครับเอา ก็จะมีอะไรบ้างนะครับก็จะมีหนึ่ง นะครับก็จะมีหก หนึ่ง หกสาม หกสี่ หกหนึ่งหกสามหกสี่ หกหก หกเจ็ด หกแปด อ่า ทีนี้ถ้าแปดก็จะเป็นแปดหนึ่งเหมือนกันแปดสาม แปดสี่ แปดหกแปดเจ็ด แปดแปด อันนี้คือตัวเด่นในวิ่งรูดนะครับเด่นยังไง เด่นก็คือ ตัววิ่งรูดสองตัวหกกับแปดตัวสามก็มาจับทุกตัวในนี้นะครับก็เป็นตัวที่เด่นของที่มากลุ่มนี้นะครับเป็นที่มาตัวที่ทำไฮไลท์ไว้ขีดเส้นใต้ไว้ให้นะครับมีหก หนึ่ง หก สาม หก สี่ หก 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 เจ็ด หก แปด แปด หนึ่ง แปด สาม แปด สี่ แปด หก แปด เจ็ด แปด แปด ไปกลับนะครับมันเป็นบนล่างอยู่นะครับเป็นบนล่างอยู่ เราก็ ต้องไปหาอีกทางหนึ่งว่า ตัวเด่นของบนหรือล่างมันเป็นอย่างไรนะครับ ซึ่งในวันที่ผ่านมาสูตรบนผมมันก็ ก็เข้าอยู่นะครับที่ผมเน้นหนึ่ง สอง สามนี่มันไปเข้าสูตรบนนะครับเจ็ด แปด เก้า เจ็ด แปด เก้า มันเข้ากับบนนะครับ มันก็มาออกในซะนะครับสี่ หกตัวต่อไปหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ามีถึงนี้นะครับนะครับมีหมดเลย นะครับแต่ว่าเอาเฉพาะตัว ที่มันชน ในสูตรนั้นนะครับมันก็เลยไม่โดน มาสามงวดแล้วนะครับตัวนี้มาสามงวดแล้ว งวดต่อไปก็สอง สาม สี่ ห้า หกเป็นหลักสิบนะครับ สาม สี่ ห้า หก เจ็ดเป็นหลักหน่วย นะครับ อันนี้บน ถ้ามองดูตรงนี้ก็มีหกนี่แหละตัวจะชนนะครับ หกอะไรหก สาม หก สี่ หก สาม หก สี่ หก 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 เจ็ดอ่าใกล้เคียงอยู่นะครับ ไม่ถึงแปดมีแต่หกตัวเดียวหก สาม หก สี่ หก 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 เจ็ด อืม ก็ จะมีโอกาสไหมนะครับจะมีโอกาสไหม ถ้ามันชนนะถ้ามันชนมันชนกับกับบน ก็มีนี่ หก สาม หก สี่ หก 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 เจ็ด หก สาม หก สี่ถึงหก เจ็ดนะครับ ถึงหก เจ็ด เดี๋ยวตัวเด่นมีหก เจ็ด แปด นะครับก็จะหกนี่แหละนะครับหกชน นะครับแต่จะมาไม่มาเราไม่รู้มันชนแล้วนะครับวันนี้ชนหกแล้ว นะครับ ชนหกชนตัวเก่าด้วยตัวเก่ามีหกนะครับหก สาม หก สี่ก็มีโอกาสนะครับมีโอกาสที่อยู่ว่า ตัวเลขตัวเก่า นะครับตัวเลขตัวเก่าของวันที่ผ่านมา อย่างวันนี้มันก็ออกเลขตัวเลขตัวเก่าอยู่นะครับ นี่เจ็ด ห้า แปด เก้า เจ็ด แปดเห็นไหมเจ็ด แปดมี ติดมาอันนี้สาม แปด ห้า หนึ่งมีห้า แปดติดมานะครับติดมา อ่าติดมานี่สองตัววันลงมาอีกสองตัวเจ็ดกับแปดอีกลงมาสองตัว วันนี้อะไรหกกับเจ็ดลงมาสองตัว นะครับ มีโอกาสไหม หก สาม สี่ เจ็ดจะลงมาสองตัวนะครับ ถ้าลงมาสองตัวมันก็เป็นหก สี่นี่แหละนะครับหก สี่ หก สาม หก สี่ นะครับถ้าสองตัวนะครับก็ อันนี้คือคาดคะเนนะครับเป็นการคาดคะเนคาดเดาฉะนั้นก็จะให้ไปก่อนตัวที่เด่นไว้ก่อนคือหก สามกับหก สี่นี่แหละนะครับ ในวิ่งรูดนะครับในสูตรวิ่งรูด ในสูตรวิ่งรูด ก็คงจะให้ไว้ประมาณนี้นะครับ เสาร์อาทิตย์ก็จะเอาลงให้อีกอยู่นะครับให้อีกอยู่ให้ดูอีกอยู่นะครับก็จะเอาบนนี่แหละชุดบนนี้ให้อีกรอบหนึ่ง นะครับเป็นคลิปอีกคลิปหนึ่งแล้วก็หาตัวเด่นมาตัดอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อจะได้ เป็นตัวเด่นให้นะครับ เป็นตัวเด่นให้แล้วก็ชุดสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับก็คงจะฝากไว้เท่านี้นะครับก็ในคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ขอท่านผู้ชมโชคดีครับสวัสดีครับ